แรงดันลบสูงมากนะครับ อยู่ที่ประมาณ 30 Air Change ต่อชั่วโมงนะฮะ ก็คือมันจะดูดทิ้งดูดทิ้งดูดทิ้งไปเลย แล้วก็สามารถพ่นยาได้เลย แต่ในก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่สามารถพ่นยาข้างนอกได้เพราะมันจะเกิดการกระจายการฟุ้งของเชื้อของอะไร ถ้าคนไข้มีเชื้อไม่ว่าจะเป็นเชื้อหวัด เชื้อไข้หวัดใหญ่หรือเชื้อวัณโรคพวกนี้นะครับ แต่เราสามารถทำได้เลยในห้องนี้นะครับ แล้วเราติดหลอด UV เอาไว้ คือหลังจากใช้แต่ละครั้งแล้วเนี่ย ลูกค้าผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมั่นได้ว่า กว่าที่จะเข้าเคสต่อไปได้เราต้องมีการอบฆ่าเชื้อ เราจะมีการเช็ด ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อตรงบริเวณรอบๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีการเปิด UV หลอด UV ตรงนี้นะครับ
เริ่มมาประยุกต์ใหม่ละ
หลอด UV ตรงนี้เพื่อมาฆ่าเชื้อทั้งหมดนะฮะ
คุณจะไม่เคยเห็นเลยก็คือมาวันนี้เขา
นี่นะแล้วก็ปิ ดนะฮะ แล้วก็เปิดเครื่องเครื่องมันจะดูด
ก็ต้องการความปลอดภัยเขาอยากให้
อ๋อคืออากาศภายในก็จะถูกดูดออกไปข้างนอกใช่ไหมครับ
ถูกดูดออกไปข้างนอกถูกดูดออกไปแต่เราไม่ได้ไปทิ้งเลยนะฮะ เราถูกดูดออกไปแล้วเราไปฆ่าเชื้อแล้วก็ผ่านตัวกรองความละเอียดสูงมากนะครับ เป็น HEPA H14 นะครับ แล้วก็เอาไปทิ้งข้างนอกข้างบนเลยนะฮะ
อืม
คืออากาศที่ออกไปนี่ปลอดภัย100% ครับ
ปลอดภัยครับ เพราะเรามีการ test ครับว่ามีการ leak ของไอตัวอะไรหรือเปล่า เรา test หมดนะฮะ เราใช้เครื่องวัดความละเอียดสูงนะครับ มาเราก็ต้องปิดแล้วก็อบตามเวลาที่เราตั้งไว้นะฮะ คือเราใช้หลอด UV แรงสูง เราใช้2หลอดเพื่อเพิ่มความแรงของรังสี ฉะนั้นในตู้เนี่ยจะค่อนข้างปลอดภัย
อืม
คือไม่ใช่ว่ามาติดที่โรงพยาบาลไม่มีนะ คือเราป้องกันการติดที่โรงพยาบาล
อืม
ถ้าดูอย่างอื่นถ้าเราไม่ใช้ตู้หรือไม่ใช่อะไรเราไปตรวจโดยที่ไม่ใช่ตู้เนี่ย มันจะมีปัญหาว่า ระหว่างตรวจ คนอาจจะจามอาจจะไอออกมาถูกไหมฮะ ก็มีการละอองออกมา
อืม
แล้วเราจะรู้ได้ไงฮะว่าคนรอบๆอ่ะเขาไม่เสี่ยง ถูกไหมฮะ
อืมอืม
การละอองไอจามออกมาคนรอบๆก็ไม่รู้ คราวนี้เราก็ต้องใช้ตู้ก่อน เพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้เชื้อเนี่ยหรืออะไรก็ตามสิ่งละอองที่ออกมาเนี่ย มันกระจัดกระจายออกไปอยู่ทั่วอากาศทั่วๆหนึ่งเราป้องกันคนรอบข้าง
เอาใบทำ
นอกจากจะป้องกันคนรอบข้างที่เป็นผู้ป่วยแล้วเนี่ย หรือคนที่มารอตรวจแล้วเนี่ยยังป้องกันเจ้าหน้าที่ของเราด้วย ฉะนั้นหลักการของเราคือทุกคนจะต้องปลอดภัยนะครับ ในช่วงโควิดนี้ แล้วเราจะต้องไม่แพร่เชื้อเพิ่มในโรงพยาบาล ประเด็นแรกก็คือ กลุ่มคนที่กังวลแต่ไม่ได้มีอาการชัดเจนเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีประวัติความเสี่ยงสูง อันนี้จะต้องมาเข้าสู่รอบปกติของการตรวจนะครับ แต่ถ้ามีความเสี่ยงสูงมีความกังวลนะครับ อย่างเช่น มีญาติพี่น้องโทรมาบอกว่าเป็นกังวลมากเลย แล้วเรามีอาการกลุ่มนี้เสี่ยงสูงครับ ถ้ามันไม่ตรงรอบจริงๆ มันเป็นเวลากลางคืน เราสามารถเปิดรอบพิเศษให้ได้ เพื่อให้หนึ่ง คนไข้จะได้สบายใจสองถ้าเป็นแล้วจะได้รีบมีการคัดแยกตัวออกจากสังคมนะครับ
ตรงรอบอย่างยกตัวอย่างว่าพ้นจากเที่ยงคืนละแต่เราดูแล้วเราคัดกรองแล้วผู้ป่วยมีภาวะว่าเราเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์เสี่ยงสูงเราจะเก็บสารคัดหลั่งเนี่ยและเราจะส่งตรวจเราจะอนุญาตให้เปิดตรวจทันทีโดยที่ไม่ต้องรอรอบเพื่อเราจะให้ผลได้เร็วที่สุดและถ้ากลุ่มผู้ป่วยที่เสี่ยงสูงเมื่อเราระหว่างการรอเก็บอย่างเงี้ยค่ะรอผลนะคะก็ยังอยู่ในห้องของความดันลบจนกว่าผลจะออกค่ะ
ครับ
ภายใน4ชั่วโมง
แล้วก็ตอนนี้เราเร่งผลให้เพราะว่า
ถึง 24
ครับคนเนี่ยก็จะกังวลว่าอยากจะได้ผลเร็วเพราะว่า มันไม่สบายใจ ทุกคนจะไม่สบายใจ อันนี้เราก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความสบายใจให้ผู้ป่วยด้วยนะครับ คือเราพยายามจะออกผลเร็วที่สุดนะครับ ถ้ามาตรงรอบพอดีเนี่ยจะใช้เวลา 4 ชั่วโมงในการออกผลครับผม